สบายดี FC.
สบายดี สบายดี ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะเป็นสงกรานต์มื้อสุดท้ายของบ้านสาวแหล่เนาะ บ้านอื่นอาจสิมี 3 มื้อ แต่บ้านสาวแหล่มี 4 มื้อเนาะ พร้อมกับเขาเจ้าเฮ็ดบุญบั้งไฟน้อยๆ แบบส่ำถวายหอคือปีก่อน ปีที่สาวแหล่กับสาวดีมถ่ายให้เบิ่งอะเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อปัดปุงปัดปางเลยเนาะ เฮ็ดบุญบั้งไฟก็เฮ็ดพร้อมสงกรานต์เลยเนาะพี่น้อง มื้อสุดท้ายเนาะ มื้อนี้เนาะ เฮ็ดส่ำปีก่อนที่เฮาเฮ็ดถวายหอแหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ใหญ่ดอก มื้อนี้เขาเจ้าก็สิมาแห่เนาะ แห่เข้าเฮือนหลังนั้นหลังนี้เนาะพี่น้อง สาวแหล่ก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ซุมแม่ใหญ่เป้าสิเพิ่นแต่งพาข้าวทางนอกเนาะ สิพาไปเบิ่งว่าสิเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่อยู่นอกเนาะทุกคน มาเบิ่งพี่น้องว่าสิเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ้อ เฮ็ดหยัง
เอาถ้วยมาเลยลูกแม่
นี่อย่าบ่รู้จักหน่อย หม้อสิฮอดเลย ตำบักหุ่ง
น้ำหวานเป็นหยัง
บัวลอย
ของอันสะดาเอามา
เออ นะพี่น้อง พาข้าวมีน้ำหวาน
มีครบเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่าง
ปิ้งซี้นไก่
บ่ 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 บ่
แม่นบ่ ซี้นไก่ ซี้นหมู
อ้าว
หมูแน่
ปลาเนาะทุกคน ข้าวปุ้นก็มีเนาะ
หลายอย่าง
น้ำนี่พาข้าวลามดีม
พาข้าว
พาข้าวลาม
เนี่ยพี่น้อง พาข้าวมีหลายพาอยู่เนาะ เพราะว่าหลายเฮือนมาโฮมกันเนาะ
โชคดีปีใหม่เด้อไทย
พากันมา
ปีเก่าไปปีใหม่มา
สามสี่คนเนาะพี่น้อง คอยมาโฮม แล้วสิสวยก็จะเห็นแล้วเขาเจ้าก็เอามาโฮมเนาะ ตอนนี้ลามยังไปหออยู่เนาะพี่น้อง ทันละมา
แล้วก็เอาน้องมานำ
ส้มหมูบ่เนี่ย
ส้มหมูบ่ ส้ม น่าสิเป็นส้มปลานะ
ยิ้มได้ลูก ยิ้มได้
ส้มปลา
ยิ้มได้ลูกแม่
ของว่าสิมากินปีใหม่
ของหวานของคาวมีครบนะพี่น้อง อันนี้
เอามาใส่ผ้านี่เด้อ ผ้าแม่
อันนี้เด้อ เขาจะเอิ้นผ้าหยังกับแม่
มันคือใหญ่แท้
อันนี้นะ ผ้าขอบอันนี้นะ
ผ้าขอบเนาะ
ผ้าขอบลามเด้
เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นน้ำอบน้ำหอมเนาะ เฮาเฮ็ดไว้ ไว้หดไว้สรง อันนี้ก็จะเป็นน้ำธรรมดาเนาะ เพราะว่าแห่มาหลายคน มีทั้งโตดอกโตดำเนาะพี่น้อง อันนี้อบหอมไว้สรงลาม สรงผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องมาอีกแล้ว มาโฮมกัน มันเยอะแหละ มาเบิ่งดูนี่จานจ้ะน่ะ มาเบิ่งแน่ ข้าวเหนียวหมากม่วงอะ ป้า พี่น้อง ข้าวเหนียวหมากม่วง แล้วมีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ ข้าวเหนียวหมากม่วง ซิมแน่ ถ้าตื่นขึ้นไปปกมันดู อยู่ทางเฮือนนะ ซิมแน่ ซิมแน่กับเนี้ยหมากม่วง ขณะนี้กำลังเสริมสวยนะจ๊ะ
กำลังเสริมสวยแล้วก็กำลังสิเลาะบ้านนี่พี่น้องมาเด้อ
มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้าย
มื้อปัดปูปัดป่า
ฮะ
มึงดูแม่ลูกอ่อนเนี่ยนอนกันเลย เสียใจนำเด้อแม่ลูกอ่อน บ่ได้ไปนำ
อยากผสมผสาน ไปมื้อวานนี่ มันก็ไปมื้อก่อนนั่นแหละเนาะ
ฮะ
มึงจะไปบ้านนั่นก่อนมื้อนั้น
อุ้มน้ำพร้อม บ้านป้อน
แต่ว่าไปอันแบะเป็ดนะ เดี๋ยวจะถ่ายลง
แต่เนี่ย ช่างก็มาพี้ได้ ช่างก็บ่ได้อยู่ฮ้านเด้ มาเฮ็ดให้ฮอดเฮือน กຽມພາເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ມີແຕ່ຖ້າລ່າມມາເນາະ ໃກ້ຊິມາຮອດເຮືອນເຮົາແລ້ວເນາະນີ້ ຢືນຖ້າກັນຢູ່ແຕ່ລະຄົນ ເຮັດຊົງຜົມຄົບຊຸດເບິດນີ້ <laughs> ໂອ້ຍ ສະທ້ອນແສງຂ້າງນີ້ ເອົ້າ ມາຖ່າຍຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ ດຽວຊິພາທຸກคนไปแห่โตดำเนาะจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ก็จะจูดบั้งไฟเนาะ เอ้ยเด้ จูดจักบั้งบ่
ไฟสามบั้ง
ไฟสามบั้งบ่ สามมาเฮ็ดถวายหอแหละพี่น้อง
ปีหน้า 30
เดี๋ยวพี่น้องถ้าล่ามมาก็ดีมาพี่เนาะ
ว่าจะให้ไป เอาไปใส่ เอาใส่ยังเอิ้นมาเอาแล้ว
กินก่อนละเนาะ ทางนี้กินก่อนละเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ผู้เฒ่านะ หัวขาวเบิดมึงด้วย หัวขาวเบิด มีแต่ผู้เฒ่าเลยนะ ผมยังเหลือกะเต้นเยอะๆ แม่ไก่ซอสก็มาแล้ว
สบายดี FC
มื้อนี้จะไปยังมาหลิ้นกัน
ปีใหม่
ตาโตดำนะพี่น้อง เฮ็ดเสื้อหนักนะ หลิ้นบุญบั้งไฟได้นะ ตาโตดำพร้อม ก็เจ้าเริ่มแห่ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็จัดพาข้าวขึ้นโต๊ะแล้วเนาะทุกคน นี่พี่น้อง แห่มาแล้ว น้องนางครีม น้องนางครีม
10,000 กีบเนาะ สาธุ
เอ้ย สะดีบอยู่ข้างพุ้น
นาง
นี่เนาะ พี่น้อง เข้ามาแล้ว
เนาะ อันนี้เพิ่นได้ต่อยอดผ้าป่า นี่ก็ 200 บาท พ่อแม่พี่น้อง ต่อมาก็นาง
คนหลายๆ
ตุ้ยเจ็ด สองเจ็ดบ้านเฮาเนาะ ตุ้ยเจ็ด มีเจ็ดมีแก้วเด้อบ้านเฮา เพิ่นได้ต่อยอด นี่ก็ 10,000 กีบเนาะ ต่อมาจากป้าสมพร ลูกหลานบ้านเฮาเนาะ
สาวนักเรียน สาวนักเรียนตำต่อ สาวนักเรียนตำต่อวันนี้นะ
สาวนักเรียนตำต่อ
สาธุ ต่อมาจากแม่
หากะเลิกโฮงฮຽນมา หากะเลิกโฮงฮຽນนะแม่ครู
ແມ່ຄູໄດ້ນີ້ນະ.
ຕໍ່ມາກໍແມ່ຕັນເນາະ ແມ່ຕັນບຸນມາ.
ກຸ່ມໂຕດຳເດີພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ຫຼິ້ນນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນກໍຈະເອົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ. ຖືໂທລະສັບເດີ.
ມີຫຍັງກໍກິນໄປ ຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນເນາະ.
ກຽມ
ເຕັມ ລີດອອກ ຕົ້ນນ້ຳມາເຮັດໃສ່ນະ.
ຍາຍນ້ອຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາມ່ວນນຳກັນເດີ ມື້ເດີ.
ນ້ອງອິງກໍມານຳເດີ. ກັນເຕັ້ນນະເດີພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແມ່ໄກ່ສອນເຕັ້ນ ແມ່ໄກ່ສອນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄປໃຫ້ສຸດເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ໄປໃຫ້ສຸດ. ມາກັນ ສະບາມາກັນຢູ່ສອງຄົນ. ໄປ ໄປ ໄປທາງເກາະອີຕຸເດີພີ່ນ້ອງ. ໄອ້ໄມ້ ຊິພາເຮນີ້. ສອງເອື້ອຍນ້ອງໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ວິດີໂອ ວິດີໂອ. ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ. ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງສາຍເຕັ້ນເນາະ. ໂອ້ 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 ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງທ່າເຕັ້ນເດີ. ໂອ້ ມີເບຍພ້ອມເດ້. ຕໍ່ ຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ແມ່ໄກ່ສອນເຮັດແລ້ວ. ຊຸດນອນກໍມາເດີພີ່ນ້ອງ ຊຸດນອ ก็มา แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเขาเจ้าก็เฮ็ดพาข้าวไว้เนาะพี่น้อง นี่ มาหยุดอีกเนาะ ทางนี้เขาเจ้าสิมีพวกตำเนาะ พวกต้มไข่ พวกตำกระป๋องกระปุ้น ของอยู่ของกินเขาเจ้าจัดขึ้นโต๊ะทางพุ้น บ่ได้คนหุบ นี่พี่น้อง ตำเขาเจ้าก็ใส่ถาดเนาะ ผู้ใดอยากก็ไปจับเอาเนาะ เขาเจ้าตำใส่ถาด จัดถาดไว้ เรียนมาเรียนไป เฮาไปจับเอาเองเนาะ อันนี้คือเชฟนะจ๊ะ เชฟ
ปะปะยาปอกปอก
อันนี้ก็คือเชฟเด้อ ตำข้าวปุ้นเด้อ นี่เด้อ ตำข้าวปุ้น อันนี้คือนักกินเด้อ นักซิมเด้อ แล้วก็นักเต้น ผู้เขาเจ้านำเลยทางพุ้นน่ะ เอ้ย ตำ แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่ เวียกเด้อนี่นะพี่น้อง เวียกเด้อ เวียกลง อันนี้หมู่เฮียนรุ่นเดียวกันนะพี่น้อง ห้องเดียวกันหมด ไปลัก
พี่น้อง ปลาแห้ง
ปลาแห้ง ไปลัก
ปลาแห้ง ลักอันนี้ของเขาเจ้า
เขาเจ้าเอาไปควงแห ควงตึกสะดุ้งมาลักอันนี้ของเขาเจ้าเนาะ เนาะพี่น้อง กระป๋องกระปุ้นเขาเจ้าก็เฮ็ดเนาะ มีหลายอย่างเนาะเมนู หลายคน เพราะว่าคนมันหลายเนาะ แต่ละหน่วย แต่ละหน่วย หน่วยหนึ่งมีสิมาโฮมกันอยู่เฮือนหลังหนึ่งเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิเฮ็ดของกินมาโฮมไว้แต่ละหน่วย เขาก็แห่ไปเนาะ เขาเจ้าสิค้ำแต่ละเฮือน แต่ละหน่วย ทางนี้ก็สิเป็นลามเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าหลิ้นน้ำจะไปกี่ตก แต่ฝนตกอีกเนาะ เฮาเริ่มสิย้ายทัพอีกแล้วเนาะ เบิ่งเขาเจ้าเต้น แม่ไก่ซ้อนนี่ ควักอยู่เบิดมื้อเอ้ย ยังบ่ทันได้เซาควัก เออ คนนี้ไหนเต้นพี่น้อง ตอนนี้ไหนก่อน เมื่อกี้ส้มนะพี่น้อง ก็จะมีน้ำนะ ตัวนี้ไหนผลงามบ่ ตัวนี้ไหน เป็นแถวเด้อ มันเด้อ เรียงแถวเป็นระเบียบ พี่น้อง ม่วนสุด ขี้ตมก็มาเด้อ ขี้ตม ไว้แตกแถว ระวังในกู้ภัยเด้อ ไว้แตกแถว ตอนนี้นะอยู่ทางไหน อ้าว ทิ้งกระถางไปนำก็มี ບົດຟ້ອນຍັງບໍ່ທັນລະສຸດເດີ ທ່າໃໝ່ມາອີກແລ້ວ. ທ່າຍິງກະທຸນບໍ່ນີ້ນະ ທ່າຍິງກະທຸນບໍ່ນີ້ນະ. ແມ່ຄູແມ່ເມືອແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໜ້າ <laughs> ສິວກໍບໍ່ສິວ ເຂົາເຈົ້າຊິເລາະລົງວັດເນາະ ຊຸມສະແຫຼະຊິຍ່າງໄປຖ້າຢູ່ໃນວັດເນາະ ບາດນີ້ເລາະອ້ອມວັດແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈູດບັ້ງໄຟ ຖ້າເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຈູດບັ້ງໄຟເລີຍເນາະ. ໜາວເປັນຕາ ເຈົ້າເອົາຫຸ່ນອອກມາຫຼິ້ນ ເຈົ້າເອົາຫຸ່ນອອກມາຫຼິ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຫິວເຂົ້າມາຊື້ລູກຊີ້ນ ຊື້ກຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າຂາຍດີດີເນາະ ເຂົາເຈົ້າທອດໃໝ່ໆເລີຍ. ນີ້ຄົນເຂົາເຈົ້າກໍມາຖ້າແຫ່ຢູ່ວັດເນາະ ເພາະວ່າລາວເພິ່ນຊິແຫ່ມາອ້ອມຢູ່ວັດນີ້ສາມຮອບເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງໄປຈູດບັ້ງໄຟບາດນີ້. ແມ່ຍ່າມັນຢູ່ໃສ ແມ່ຍ່າມັນນະ ແມ່ຍ່າມັນຢູ່ໃສ ມາຕອນໃດນະ?
ລູກພໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ
ມາແລ້ວເດີ ມາແລ້ວເດີນີ້. ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າທອດສົດໆໃໝ່ໆ. ໄດ້ລູກຊີ້ນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄກ່ຊ້ອນ ກໍຈົນມາປ່ຽນຊຸດຊື້ລູກຊີ້ນໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາໄປນັ່ງກິນ ຮ້ອນເດີ ນັ່ງກິນເຈື່ອ ມັນຮ້ອນ. ເອົ້າ ລໍເມືອແລ້ວກໍຢາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ອ້າວ ເອົາໃຫ້ນ້ອງແດ່ ເປົ່າໃຫ້ນ້ອງແດ່. ອ້າວ ຫາຍແລ້ວ ເປົ່າເດີ ຮ້ອນເດີ ຮ້ອນໄດ໋ ແມ່ເຈົ້າຊິອົມເລີຍ ມັນຮ້ອນຫຳ ເປົ່າແດ່ ມັນຮ້ອນນະ. ອ້າວ ຕາຍ ມຶງຕາຍ ອ້າວ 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 ເອີ ບອກວ່າຮ້ອນ ແຊບບໍ່? ຍັງລະ ຍິນສຽງກອງລຸກປຸບປັບເລີຍ. ລູກຊີ້ນກໍຖືຄ້າງໄວ້ໃນມືແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າແຫ່ລົງມາວັດແລ້ວກໍມານະ ໄດ້ຍິນສຽງກອງລຸກເພາະເລີຍ. ປ້າໄປແວ່ຍ່າງກ່ອນ. ຜູ້ແຫ່ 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 ແມ່ລູກອ່ອນ ປ້າລູກມາ ຈອດນັ່ງເລີຍແມ່ພຸ້ນ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິແຫ່ອ້ອມວັດເນາະ. ອາເກມ ແບ່ງກັນຄົນລະລູກ. ເບິ່ງທີມແມ່ລູກອ່ອນເຕັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາເບິ່ງທີມແມ່ລູກອ່ອນເຕັ້ນເດີ ມື້ນີ້ເດີ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ສາວເດີ ແມ່ລູກໜຶ່ງລູກສອງ. ຈຳໂບເດີພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ຈຳໂບດື້ມາ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพูดไทยไม่ค่อยได้ครับ พูดไทยไม่ค่อยเก่ง
ທາງນີ້ກໍຈະຕົບກອງໄປຖ່າຍໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມີກອງໃຫຍ່ກອງນ້ອຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າຕົບໄວ້ແລ້ວເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ ຫຼືວ່າໄວລຸ້ນ ເຂົາເຈົ້າລົງມາຕົບເນາະ. ເນົ່າຄາຂອງແລ້ວຈ້າ ນີ້ເບິ່ງດູ ປາເນົ່າຄາຂອງ. ຫຸ່ນນະພີ່ນ້ອງ ຫຸ່ນຢູ່ທາງພຸ້ນ ແບກກະມີເດີພີ່ນ້ອງ. ໄອ້ກໍໃຫຍ່ມາກເລີຍ ໄອ້ກໍ ພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ເບິ່ງໜ້າຜູ້ບ່າວ
ມັກແລ ມັກແລ
ມັກແລບໍ່? ລີລາໃຈເຮັດຜູ້ໃດກໍວ່າມັກຜູ້ນັ້ນ.
ໄອ້ໂຈ້ ໄອ້ໂຈ້
ໂຈ້
ລູກໂຈ້
ລູກໂຈ້
ເຮືອໂຈ້.
ໄປພີ່ນ້ອງ ລົງໄປໄຮ່ນາ ໄປເບິ່ງບ່ອນເຂົາເຈົ້າຈູດບັ້ງໄຟເນາະ. ບຸນບັ້ງໄຟກໍຕ້ອງໜ້າດຳເດີ ຜູ້ໃດໜ້າບໍ່ດຳກໍສະແດງວ່າບໍ່ໄດ້ມາຮອດບຸນບັ້ງໄຟເດີ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. <laughs> ນີ້ເນາະ ຮ້ານບັ້ງໄຟຢູ່ທົ່ງນານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄມທົ່ງນາ ແຄມຮ່ອງເນາະ. ຄົນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງມາຫຼາຍ ຍັງຢູ່ໃນວັດອີກສ່ວນໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າລົງມາກ່ອນເນາະ ສ່ວນໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນຂີ້ດິນຢູ່ລຸ່ມ. ອັນນີ້ກໍຄືບ່ອນຈູດບັ້ງໄຟເນາະ ຮ້ານບັ້ງໄຟພີ່ນ້ອງ. ໂຕດຳເຂົາເຈົ້າຊິລົງມາຢູ່ພີ້ເບິດເນາະ. ສ່ວນໜຶ່ງກໍຢູ່ໃນເທິງວັດເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງມາເບິດ. ຈູດໄປແລ້ວບໍ່ບັ້ງໄຟ ເຂົາເຈົ້າຄືບໍ່ມາຈູດ? ເຂົາເຈົ້າຈູດໄປກໍຫຼາຍບັ້ງເຕີບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເອົາບັ້ງໄຟຂຶ້ນໄປຈູດເນາະ ຖ້າເບິ່ງຊິຖ່າຍທັນຢູ່ບໍ່? ເກືອບຖ່າຍບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ. ບັ້ງທີສອງເດີແມ່ ບັ້ງນ້ອຍຂຶ້ນ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ສະແຫຼມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ຈົນອາບນ້ຳອາບໃນລຽບຮ້ອຍເນາະ ຈຳໂບກໍມາອາບແລ້ວ ເບິ່ງແດ່ສິວ ແບບເຂົາເຈົ້າທາຂີ້ຖ່ານຂີ້ດິນໝໍ້ໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ ນອນດຶກແດ່ສິວກໍເລີຍເກີດເນາະ. ອັນທີ່ຈິງເຂົາເຈົ້າກໍຍັງຫຼິ້ນຢູ່ໃນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຢູ່ເນາະ ເຂົາເຈົ້າຍັງຈູດຢູ່ເນາະ ແຕ່ຊຸມສະແຫຼບໍ່ໄຫວເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ໄປຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆ ຈົນ 5 ໂມງແລງເນາະມານະ ບໍ່ໄຫວເນາະ ກໍເລີຍມາອາບນ້ຳ ເມື່ອຍປວດຂະໜອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າເຮັດກະງານບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ບຸນບັ້ງໄຟເຮັດນ້ອຍໆ ແບບປີກາຍປີຊືນ ປີກ່ອນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດປີກ່ອນ ຖວາຍຫໍຊື່ເນາະ ງານບໍ່ໃຫຍ່ ທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈົນອາບນ້ຳແລ້ວມາສາຫົວເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈັກຂີ້ດິນ ບໍ່ຈັກວີສັງໃນຫົວ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນເນາະ ຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະແຫຼກະຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຖ້າມັກກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສະແຫຼເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.